สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับนะครับ reaction ของช่วง 2021 ยังไม่จบนะครับ วันนี้จะเป็น vlog ของริกินะครับ เดี๋ยวเราไปดูริกิกันนะครับ ว่าวันเดบิวต์เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ vlog วันนั้นนะครับ เราอยากให้ใครได้เดบิวต์เนาะเราก็จะแบบ เสียใจอ่ะ
Hello，大家好啊，现在我回到我们的私下，我可以抢团， <laughs> 战斗一开始时候就的时候，我会战斗，还有做一排，我第三名，还有战斗第二名，所以我们可以一排，再次我们可以一排， <laughs> 明白了吗？
ลูกบอลเหรอ
我会给。
<laughs> น่ารักจัง ขอแต่งงานใช่ไหม
I gave you my lucky.
ส่งต่อความโชคดี
但是我们是一起，我想我的第一次的目标是我和李王一起壮大，然后今天我们一起壮大，还有我们是 into one，所以
Into one。
我们有两个人，所以最大的幸运，幸运，
幸运，
幸运，幸运。
哦，这个小
小心。
I will give you power.
I give you power.
我们会再见的，
嗯，
我们会
要再见呀，
我们会一直在
OK，
一直见面。对，没有把舞蹈当成就是舞蹈，我把它当成我需要去做的一件很困难的事情，然后我看见它，我就会不管以后做什么事情，我都会
เป็นเหรอ เป็น lucky pill
想起那股
เป็นยาวิเศษ
我都会勇往直前的。Thank you。
谢谢。
谢谢。
幸运，事实上啊，今天的他
ถึงขนาดต้องเงย
担心来，可不可以成团我？
今天就是说，那个上台前跟赞多说，可能未来2年没有办法陪伴你们，然后赞多就跟我说，他说他就是我们成团了，你不用担心，不管在第几名，我们都会把你照顾得很好。如果没有成团，你自己在外面好好享受生活。然后我听到那句话之后，就上场前在后台就掉眼泪，所以都怪他们俩。但是幸好我今天顺利成团了，在 N21，然后力丸送给我他的幸运丸，我会好好保管这个。ありがとう。
Even you don't want to meet me, you have to meet me from tomorrow.
Okay.
幸运丸这个意思是lucky ring 丸。
Lucky 力丸。
So like
Lucky
I want to give you lucky.
丸
Thank you, man.
我爱青年。我 like 真的我爱
อ๋อไอเคเลน
Yeah.
ลิกินอนกับโจใช่ปะ
See each other.
Yeah, see you.
We have to, man.
Yeah, we have to video chat every day.
I'm down, but you're too busy, man.
No.
We talk in bathroom, okay?
Okay.
One last time.
Okay, one last time.
โทรหาทุกวันด้วยนะ
是，一点点难过，我想念家里，I miss here。说实话，来到家的时候，我想回家，但是越来越到我喜欢家里。
จริงเราจะอยากอยู่หรือไม่อยากอยู่ไม่อยากทำเนี่ยเพื่อนมีแบบปัจจัยมากๆ มีผลมาก
我喜欢这个，But we have to live here, so 这个他的日记是最好的，所以我希望我们以后其他的计划相见，拜拜。
บ๊ายบาย
幸运，幸运，
幸运，
幸运，幸运。
哦。
我要穿出来唱
真的我爱你，我爱你。
คือเหมือนแบบริกกี้เนาะสิ่งที่เราเห็นมาตลอดสำหรับริกกี้ก็คือการเป็น main dancer การที่เป็นเหมือนแบบเป็นครูสอนเต้นเพราะริกกี้นี่คือประสบการณ์แบบโชกโชนมากๆเนาะและอย่างที่บอกไปก็คือเราเห็นริกกี้จากคลิป TikTok ที่แบบริกกี้เต้นเพลงของเลเล่นะครับแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าคนนี้แบบช่างมีเสน่ห์แล้วก็เต้นแล้วแบบเซ็กซี่ดูแบบว่าบทขยี้แบบร้าวรานมากเลยเนาะแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาก็คือจะแบบมาเข้าประกวดรายการช่วงเนาะแล้วพอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือแบบสุดยอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าการที่เหมือนรายการเนี่ยเปิดโอกาสให้คนแบบไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยได้แบบเข้ามาเป็นแบบคนที่แบบได้เดบิวต์ได้มาเป็นศิลปินซึ่งแบบดีมากไม่มีการแบบกีดกันหรือว่าแบบสิทธิมนุษยชนในเรื่องของอายุการกีดกันแบบเพศหรืออะไรเงี้ยเนาะซึ่งปัจจุบันนี้มันไม่ควรมีสิ่งเหล่านี้แล้วเราว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Into One Riki ด้วยนะครับก็วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับฝากช่อง มนุษย์ออฟฟิศติด YouTube ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ